ก็คือได้แล้ว เดี๋ยวให้มันหายร้อนก่อนให้พี่นินชิม ร้อนไหมพี่นิน อาตาพี่นาย ค่อยๆทำพี่นาย พี่นายอย่าห้าวนะ มันจะร้อน
พอยัง
พี่นายพอก็เอาขึ้นเลยลูก
รอให้ร้อนก่อนเหรอ เอาให้เย็น
รอให้หายร้อนก่อน ในขณะนี้คือควันขึ้นเดือดพุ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 ดเลย อ้าย อร่อยไหมคะ
ต่อไปตาพี่นิน
ตาพี่นิน
เนี่ย
การที่จะทำอันนี้นะคะ เพื่อนๆต้องดูอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะ วันนี้สนุกมากๆเลย ขอตัวไปปิดคลิปแล้วก็กินกันให้เรียบร้อยก่อนนะเดี๋ยววันหลังเราจะมารีวิวกันอีกนะคะ
เก่งมัมมัมมัม
บ๊ายบายค่ะ
พรุ่งนี้ วันหลังจะรีวิวเบเบดเอส
อย่าลืมติดตามช่อง NinNai Channel นะคะ กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะ
ทุกค นดู
บ๊ายบาย
บาย